พีพีบิวกิ้นตอบสถานะชัดเจนเป็นมากกว่าเพื่อนจริงมั้ย มีโมเมนต์หวานออกสื่ออยู่ตลอดสำหรับคู่จิ้นสุดน่ารักบิวกิ้นพีพีและบิวกิ้นพุฒิพงษ์และพีพีกฤษฏ์หลังจากที่ทั้งคู่นั้นได้ร่วมงานกันในซีรีส์เรื่อง แปลรักฉันด้วยใจเธอทำให้มีเหล่าแฟนคลับทั้งไทยและต่างประเทศติดตามกันทั่วบ้านทั่วเมืองล่าสุดบิวกิ้นพีพีควงคู่มาเปิดใจแบบ Exclusive ผ่านช่อง YouTube สุดแซ่บดาทีวีพร้อมตอบคำถามที่หลายคนไม่เชื่อว่าพีพีบิวกิ้นเป็นแค่เพื่อนกัน โดยบิวกิ้นตอบชัดเจนว่าเป็นเพื่อนกัน ถามว่ามากกว่าเพื่อนไหมตนมองว่าเป็นครอบครัว บางอย่างอาจจะพิเศษกว่าและไม่ได้มีคำนิยามว่าคืออะไรมันเป็นพิเศษมากกว่า ขณะที่พีพียอมรับว่าบิวกิ้นไม่ได้มีสถานะเป็นเพื่อนหรืออะไร ตนไม่ได้จำกัดคำนั้นไว้เพราะว่าสิ่งที่เรามีให้กันคือความรู้สึกที่ดีและความหวังดีต่อกันมีค่า